มา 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 มานี่มา เร็ว มา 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 มาเร็ว มา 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 มาเร็ว มา มา เออ มา มา เออ มา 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 มาตกมันอะไรช่วงนี้ ฮะ มา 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 เออ มา มา เออ มา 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 ตกมันนะครับ ยังไม่หาย เขาอยากตกมัน มาแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ บริเวณขมับก็ยังไหลแรงอยู่นะครับ เราก็ใช้วิธีการล่ออาหารนะฮะ FC นะครับ ไม่รู้ว่าวิธีนี้เป็นวิธีของหลายคนเขาทำกันไหม ผมจะไม่ชวนทะเลาะนะฮะ ถ้าทะเลาะมันบานปลายนะครับ เขาก็จะไล่คนทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ผมก็พยายาม เขาเรียกว่าเปลี่ยนเกม เปลี่ยนอารมณ์เขาในขณะที่เขามีคนกวาด ก็คือไม่ให้เขาสนใจไปทางอื่น ผมก็ล่อให้เขากินไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับ สับขาหลอก ซ้ายขวานะครับ บางทีก็ให้เขากินตรงที่ผมอยู่นะฮะ ก็คือทำให้เขาแบบฮึกเหิม <laughs> นะครับ อันนี้วิธีไม้อ่อนนะครับ ออกไปแชร์ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ ต่อ TikTok ก็ไม่ได้ไลฟ์นะครับ FC เพราะว่าอะไรทีละอย่าง เราไม่ค่อยถนัดพูดนะฮะ พูดก็เป็นคนที่พูดไม่ค่อยเอาใจใครนะฮะ แต่พูดเอาใจคนอื่นเนี่ย โอ้ย FC เต็มไปหมดแล้วครับ อยู่แบบเอกสิทธิ์แบบแสบนะฮะ ไม่ได้อยู่แบบ FC แต่ก็ดีนะฮะผมจะคบใครผมไม่มีเงื่อนไขครับผม คบได้ทุกสถานะทุกวัยทุกเพศ มา ข้างหลังรถอยู่โก้ แต่ตรงเอวแม่งหนาตึ๊บเลย ขายังใหญ่อยู่ กินน้ำดีไหม ฮะ จะไปอุ้มผางไง FC จะพาพี่เอกสิทธิ์ไปเที่ยวบ้านเกิดหน่อยงานถ่ายแบบนะฮะ เป็นงานที่3 วันนะครับเป็น งานถ่ายแบบกับน้ำตกนะฮะแล้วก็ได้ไปบ้านเกิดของพี่เอกสิทธิ์นะฮะอุ้มผางก็จะเดินทางอยู่ประมาณ1 วัน 1 คืนนะครับผม ไกลมากนะครับเขตติดต่อกาญจนบุรีนะครับ ที่บ้านปะทะบ้านเสประนะครับ น้ำตกบ้านปะทะกับน้ำตกบ้านเสประนะครับ สองที่นะครับที่เราตั้ง ไว้นะครับ วันที่12ถึงวันที่15นะครับก็ตอนเช้าวันที่16กลับนะครับ พอเรามีงานที่ปักธงชัยวันที่23จะได้มาพักบ้าง วันที่9นะฮะมีงานอยู่สุรินทร์ ที่11นครสวรรค์นะครับแล้วก็อุ้มผางต่อเลยนะครับ แล้วก็เบรกนะฮะเพราะว่า ทำงานหนักไปก็เหนื่อยครับผม ก็ฝากไปติดตามเราได้นะครับ โอ้ดูขอโทษ โยนไปโดนงา ก็ฝากติดตามนะครับ เส้นทางที่เราเดินทางก็ เป็นเส้นทางไปนครสวรรค์ก็น่าจะไปทางลพบุรีนะครับแล้วก็ออกไป นครสวรรค์นะครับไปทางสระบุรี ลพบุรีนครสวรรค์แล้วก็ ไปตากนะครับแล้วก็ไปอำเภอแม่สอด อำเภออุ้มผางนะครับ ขากลับก็น่าจะใช้เส้นทางกลับก็ น่าจะลัดมาสุโขทัยนิดนึงฮะ แต่งาน เดือน ช่วงเมษานี่ ไม่แน่ใจนะครับน่าจะได้ไปสุโขทัย 2-3 รอบนะครับ เมษา ปีนี้งานที่บุ๊กมาก็น่าจะมีสุโขทัยเยอะหน่อยนะครับ สุโขทัย มีพิจิตรด้วยนะฮะเดือนธันวา นะครับ แล้วก็จะมีร้อยเอ็ดนะฮะเดือนเมษา ตุลานี่ตอนนี้ตารางของพี่เอกสิทธิ์ก็ 12 13 14 15 เมษานี่เต็มหมดแล้วนะครับ ปีหน้าก็อีกปีหนึ่งก็ น่าจะวันที่ 7 และ 12 13 14 15 ตอนนี้ 2-3 ปีซ้อนเนี่ยก็คือคิวน่าจะเต็มหมดนะครับ เฉพาะเดือนเมษา ก็ลองดูนะฮะ FC ไม่รู้เราจะมีแรงแรงงานได้ถึงวันไหนนะครับ ประมาณสัก อีก 4-5 ปีก็ควรจะวางมือนะครับผม ไม่มีใครทำงานได้ ทั้งชีวิตและตลอดชีวิตนะครับ ก็ทำได้เท่าที่เราทำ เอามา เข้าเลยตรงนี้เข้าได้เลย กวาดเลยกวาดเนี่ยไอ้ 2-3 ก้อนเนี่ยกวาดเลย เดี๋ยวพี่จะโยนออกไปนู่น ไปไปเบสเลย ไป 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 การกวาดขี้ช้างก็ ต้องหลอกเขาไปนู่นนะฮะ FC เพราะว่าเดี๋ยว เขาจะมายุ่งกับคนกวาดนะครับมันเหนื่อยนะ FC นู่น ไปไปเฮ้ย ไป เอ๊มาทำไม ก็ อยากมีงานที่เยอะนะครับแต่เดือนธันวาไม่ค่อยมีนะปีนี้ เพราะเขากลัวพี่เอกสิทธิ์ตกมันกัน จะตกอีกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ หมอนี่มันตกปีหนึ่ง 3-4 รอบครับเจ้าภาพไม่ค่อยกล้าจ้างช่วงตกมัน คือตกมันเราไม่กล้าไปอยู่แล้วนะครับ จะไปนครสวรรค์แล้วเหรอคะตุลาครับ <laughs> ได้ยัง ไอ้ข้างหลังตรงตูดมาด้วยนะโก้ อีกนิดนึงอ่ะ โอ้ นิดนึง ได้ไหม เอา เราก็ต้องสู้ครับผม FC ครับ ผมเป็น ตรงขาหลังตรงนั้นอ่ะโก้เองไปข้างหลังนู้นอ่ะไปตรงข้ามพี่เลย ที่จริงพี่เอกสิทธิ์อ่ะจะมีงานถ่ายช่วงนี้นะ FC แต่ว่า มาตกมันก่อนนะครับ ที่จริงมีแล้วมีหนังเหมือนกัน หนังอินเดียนะฮะแต่ว่าน่าจะไม่เอาพี่เอกสิทธิ์ เขาไม่สู้ค่าตัวนะครับ ก็ ไม่เป็นไรนะครับ ไม่สู้ค่าตัวไม่เป็นไรนะครับ เราก็บอก นะครับวัตถุประสงค์ว่าเราทำงานเพื่อ ได้เงินนะฮะ ตรงๆนะครับทุกคน ทำงานแลกกับเงินเราก็ต้องคิดว่าให้คุ้มนะครับ ไม่ใช่คอนเทนต์นะครับ ที่ผมทำอะไรผมไม่ได้เป็นพวกแบบ คอนเทนต์วางแผนที่แบบ มีคอนเทนต์ให้สงสารให้อะไรนะครับก็ต้องทำแบบ ให้ได้ผลงานนะครับ FC นี่คือวิธีการคิดของผม อินเดียก็ช้างเยอะอินเดียเขาผิดกฎครับเขาไม่เอาช้างมาทำนู่นทำนี่นะครับ โอ้ร้อนมากนะตอนนี้ผมร้อนนะครับ ยังไม่ให้กินน้ำเลย กวาดเสร็จค่อยกินนะครับ FC ครับ ดูหุ่นนะฮะดูหุ่น ช้างทุกที่ก็เก่งหมดนะครับอินเดียก็เก่งนะครับเขาก็เป็นต้นตำรับนะจริงๆ ที่ใน มีการจารึก มันมีแผ่นที่จารึกว่า ควานช้างที่เลี้ยงช้างมา ที่เขาสันนิษฐานว่า 5,000 ปีเนี่ย มีการจารึกอยู่ที่อินเดียนะฮะไม่ใช่บ้านเรา นะครับ แต่คนไทยชอบ โดนยอชอบโดนพูดเอาใจนะ <laughs> คือถ้าพูดไม่เอาใจก็คือโกรธนะครับเหมือน คนมีตังค์อ่ะ เลี้ยงช้างไม่เป็นหรือว่า คนที่เข้ามา ชอบช้างนะครับที่ไม่รู้เรื่องช้าง ถ้าพูดอะไรที่เขาชอบอ่ะเขาก็เอาใจอ่ะเขาเรียกว่าไง พูดที่เขาชอบ เขาก็ ถูกใจ ถ้าพูดที่เขาไม่ชอบเขาก็ อคติเรานะฮะเขาแบนเรา แปลกนะประเทศไทยจะเป็นอย่างนี้นะครับ ไม่เอาความจริงมาพูด มันต้องดูนะครับว่าใครถูกใครผิดนะครับ บางคนเราเหมือนผมอะไม่ได้ถูกทุกเรื่องนะครับก็ไม่ได้ผิดทุกเรื่องครับ นี่ฮะ ตอนนี้ก็ตกหนักอยู่นะครับ เหมือน ประเทศไทยอ่ะชอบตามกระแสนะครับ
เอาน้ำเลย
ฮะ
น้ำ
จะไปโน่นวะ
จะเอาน้ำเปิดน้ำให้
ว่าจะเปิดให้ กลัวไม่แห้งอ่ะว่าจะให้กวาดแล้วก็พอนะ แต่ให้น้ำมันกิน จะกวาดเลยวะ ถ้ากวาดพี่จะไปรอโน่น นี่ฮะ FC วิธีผมก็มีแค่นี้นะฮะ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับผม เลี้ยงช้างตามความเข้าใจแล้วก็ ประยุกต์วิถีของตัวเองให้เข้ากับช้างนะครับผม บางคนก็ว่าควาญแสบ เลี้ยงช้างไม่เก่ง ก็แล้วแต่ครับ ไม่ได้ว่าอะไร เพราะว่า ผมเห็นคนที่พูด ก็มีแค่ช้างแต่จ้างคนอื่นเลี้ยงครับ พอช้างเป็นอะไรก็ไปโทษคนเลี้ยงครับ มา ก่อนเลย สวัสดีทุกท่านนะครับ เฮ้ยร้อนร้อนร้อน เดี๋ยว เสร็จจาก สมัย ก่อนดูหนังแขก อ๋อ อินเดียเขาเป็นต้นตำรับนะ FC ไม่ใช่ว่าไม่เป็นนะแต่เพียงว่า กฎหมายบ้านเขาทำอะไรได้ไม่เยอะนะครับ ไม่ใช่ว่า ไม่ได้เป็นต้นตำรับนะมานี่มา นะครับ แต่คนไทยจะยอตัวเองหน่อยนะ ถามว่าคนไทยเก่งไม่เก่งนะครับแต่ว่า ให้เครดิตตัวเองเยอะเกินไป <laughs> นะครับ เหมือนว่า ถ้ามีคนชอบแล้วเอาเลยเอาเลย ถ้ามีคนชอบ ถ้าใครยอแล้วโอ้โหบ้ายอคนไทย กับบ้ายศบ้าอำนาจนะครับ โดยเฉพาะคนมีเงินนะฮะ ก็จะใช้เงินซื้อทุกอย่างนะครับถูกผิดกูไม่รู้ กำลังใจเลยชอบยอ แต่ยอควานแสบไม่ได้นะควานแสบเป็นคนที่ไม่ค่อย ชอบการยอนะฮะ ชอบแบบบ้านๆอะตรงไปตรงมา เข้ามาหานี่ ก็เข้ามาเลยนะครับผมไม่ได้ เกี่ยงนะฮะใครก็ได้ใครมาอยู่ ใครมาก็ได้ควานแสบให้เกียรติหมดนะครับ แต่ไม่ชอบที่คน พูดมีอคติมีลบนะครับ ก็ได้ยัง เอาอีกนิดนึง มา มา มานี่ มา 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 มาชิดอ่ะ มาเร็ว มานี่ มา มา ทางนี้ โก้ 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 ข้างหลังทางนี้อีก โก้ ทางนี้ เดี๋ยวพี่ล่อไปนี่ มา ไปข้างหลัง มานี่มา แน่ เอ็ง มานี่ เอ๊ะ เดี๋ยวต่อยแม่งเลย อ่ะ กินไป อย่าเถียง เอา กิน ไม่เอา เราไม่ให้กับมือ ตกมันครับ <laughs> ใช่ ตกมันครับผม ตกแบบ ยังไม่มีกำหนดที่จะหยุดเลยนะครับ ก็เลี้ยงกันไปนะครับ อันไหนที่ทำได้ มานี่ มา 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 นี่ มา มาเร็ว มา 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 เออ มา อันไหนที่ทำได้ก็ต้องทำอ่ะ เอาอีก อีก ตรงหลักได้ไหม หมดแล้วเหรอ มันจะไล่อีกแล้ว ไล่ไหม ฮะ เอ็งไปล่อมันบอก
ไม่ครับ มาเป็นเวลา ไม่อยู่ เดินดู เนี่ยกลาง
โอ้ ร้อน ขอโทษนะฮะ โอ้ ตึงๆ FC ครับ ร้อนมากเลยครับ เดี๋ยวผมเสร็จนี่ผมก็กลับบ้านนะฮะ FC เพราะว่ามีภารกิจทางบ้าน มีสิ่งที่ต้องช่วยครอบครัวเยอะแยะเลยนะครับ ทิ้งไม่ได้จริงๆ ต้องไปดูนา ต้องพาแม่ไปลงทะเบียนนะครับ เกิดมาก็เรามีหน้าที่แค่นี้ฮะ เลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัวนะครับ ไม่ใช่ตัวคนเดียวนะครับ ผมเป็นคนที่แบบ เห็นครอบครัวทำอะไรก็พยายามช่วยนะครับ ไม่ทิ้งครอบครัวให้แบบ ไม่ทิ้งแม่ ไม่ทิ้งลูกนะฮะ ไม่ทิ้ง เพราะว่า คนเราไม่รู้ว่าเราจะตายจากกันวันไหน ต้องทำหน้าที่ตรงนี้ก่อน ไม่ได้เป็นคนดีนะฮะ แต่ก็ไม่ได้เป็นคนเลว <laughs> นะครับ โอ้ย เหนื่อยมากชีวิตทุกวันนี้นะครับ ยิ่งไม่มีงาน ไม่มีรายได้นะ โอ้ ยิ่งเหนื่อยนะครับ อยากได้อะไรก็ยังไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันนะฮะ โอ้ย ฉีดขึ้นหัว ฉีดไปเลย ไม่ยื่นไปไม่ได้หรอ เลี้ยงช้างบางทีก็ อยากพาพี่เอกสิทธิ์กลับไปอยู่บ้านนะครับ อยาก ไปเลี้ยงแบบสมถะ เลี้ยงแบบ ง่ายๆนะครับพอได้อยู่ทั้งกับช้างทั้งคน แต่ก็ไม่มีรายได้นะครับ ก็คิดหลายๆอย่างนะครับ ยังหาจุดตรงกลางไม่เจอ โอเค FC ก็ พบกับเรา 19 นาทีนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอโทษที่พูดไม่เพราะ ขอโทษที่ พูดตรงเกินไปนะครับ FC บางทีอาจจะไม่ตรง กับคนฟังนะครับ พูดไม่ได้พูดเอาใจใคร <laughs> ไม่ได้พูดให้ พูดตรงอะพูดคิดอะไรก็พูดแบบนั้นนะครับ FC นะครับ ผมมองว่าถ้า คนที่รับได้หรือว่าโอเคเขาก็อยู่กับเราระยะยาวนะครับ คนที่เขาไม่ชอบเราไม่ได้พูดเอาใจ เขาก็ <laughs> ไม่ติดตามเรานะ <laughs> โอเคครับ ดูแลตัวเองนะครับ ด้วยนะครับ รักษาสุขภาพ ด้วย <laughs> นะครับ ควาญแสบขอตัวก่อนนะครับ ร้อนมากครับ สวัสดีครับ